สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้เราอยู่ที่โค้งบางซื่อครับวันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบหก ที่ผ่านมาใครที่ถูกหวยด้วยเบอร์บ้างก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ส่วนคนที่ถูกกินนั่นก็งวดหน้าเอาใหม่ เอาให้มันตรงๆตอนนี้ขบวนหนึ่งเจ็ดสองครับรออยู่ที่โค้งนี้ครับโค้งบางซื่อ รอกันอยู่ลมก็แรงแรงวันนี้ แต่ก็มีหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็มีสามศูนย์สี่นะครับที่จะเข้ามา รอกันอยู่ นะเราจะมองเห็นหัวรถจักรโผล่มาแล้วครับนั่นแหละ กำลังเลี้ยวโค้งเข้ามาครับ โอ้โหแล้วก็จะมีสามศูนย์สี่ลพบุรีเข้ามาด้วยครับ ครับออกไปเลย โอ้บังกันครับบังกันโถเร่ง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  หนึ่งสองสองสาม แก่งคอยกรุงเทพนะครับ มาบังขบวนสายใต้หนึ่งเจ็ดสองพอดี ทันกันไหมเอ่ย อะโถ ไปแล้วครับหนึ่งเจ็ดสอง นี่ครับเออ ตีคู่กันเข้าบางซื่อนะฮะ เราไม่เห็นเลยหนึ่งเจ็ดสองกำลังเทโค้ง สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ คนเยอะมากครับทุกตู้เลยเต็ม ผู้โดยสาร เพียบ วิ่งเข้าสู่หน้าโรงรถจากบางซื่อครับแม่ คำนวณไว้แล้วนะครับเมื่อคู่เห็นว่าสามศูนย์สี่เอ ไอแก่งคอยนะครับ จะเข้ามา ปรากฏว่ามาพร้อมกันพอดีเลย จบเพียงเท่านี้ครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับแหมได้มุมไม่สวยเลย